หนึ่งดอกไป เป็นไรลูกเป็นไร อยู่ไหนละอ้าวอะไรไง อะไรเจอ hitbox ตึงๆบอกให้ เอาดิก็วางดักอ่ะ วางดักดิ เรียบร้อยเรียบร้อยบอกให้ชิวๆ เรียบร้อยมึงเจอทูแท็บแบบไม่ได้ตั้งใจ ใช่ครับผมก็ไม่ตั้งใจเมื่อกี้มันได้ไงผมไม่รู้ โอเคครับผมสวัสดีทุกคนมาดูคลิปนี้ด้วย วันนี้อยู่ในเกม IDentity V แล้ววันนี้ เฮ้ยทำไมโหลดช้าจังเฮ้ย เปิดตัวนะกำลังเปิดตัวกำลังเปิดตัวกำลังเปิดตัว เอา <laughs> เอามาแล้วมาแล้ว มาวันนี้เรามาเล่นเป็น Gatekeeper นะเอาจริง ตอนนี้ก่อนนั่นแหละครับทุกคนนะอดีตเคยเป็น main ของผมแต่ปัจจุบันไม่ใช่เลย บอกเลยว่าพอแล้วบอกให้ สาวน้อย Gatekeeper เนี่ย ไม่ไหวไม่ไหว ผมได้คำเดียวไม่ไหวอ้าวเจอใช่ไหมไม่ใช่กูหลอน อ้าวไม่หลอนอะ นี่เสียงคนปั่น ไงจ๊ะ หนึ่งดอกไป เป็นไรลูกเป็นไร อยู่ไหนละอ้าวอะไรไง อะไรเจอ hitbox ตึงๆบอกให้ hitbox ที่ระดับตึง เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งไม่รีบมีไหมห้องใต้ดินไม่มี อะไรกันคะเนี่ย เราบอกมีห้องใต้ดิน โอ้โหแย่ว่ะ <laughs> โอ้ยตรงนี้วางได้ตรงนี้วางได้ตรงนี้ไม่แท็บได้ แท็บแบร์ไป แล้วก็รอตรงนี้ฮะเผื่อมีคนมาช่วย อยู่ห่างๆฮะ Gatekeeper เนี่ย how to เฝ้า วะ หนึ่งดอกไป เก็บ skill ฮะไม่ใช่อะไรหรอก แล้วเก็บ skill หนึ่งดอกไป วะ หนึ่งดอกไปชิวๆอะไรลูก เป็นไรลูกเป็นไร เราก็รอชิวๆฮะ กลับไปที่เดิมจุดไปแล้วหนึ่งเครื่องฮะง่ายๆ แถมเรายื้อหมอไว้ด้วยนะเอาจริงยื้อหมอไปหนึ่งคน โอเคไม่เหลือละ ไงจ้าลูก เอาดิ หนึ่งดอกไป เจ็บเจ็บไปจะรักษาตัวนานๆนะบอกให้ ไงจ้าแม่หนู แม่หนูโล่งๆนะตรงนี้ อืม อุ้ย กูไม่ยอมมึงไปง่ายๆหรอกนะ คนเราต้องซ้ำให้ตุยอยู่เนาะ เจอแล้วหมอ เจอหมอแล้วเจอหมอแล้ว มาเข้าคนเก่งเรา แม่คนเก่งเราโอ้ นักเต้นนี่เอาเรื่องอยู่นะลูก อืม อุ้ยโอ้โหอีดอก อืม โอ้ไม่โดนมันไง hitbox ตึงๆไม่ได้ ใช้สเต็ป hitbox ตึงๆไม่ได้ เอาดิก็วางดักอะ วางดักดิ เรียบร้อยเรียบร้อยบอกให้ชิวๆ เรียบร้อยมึงเจอทูแท็บแบบไม่ได้ตั้งใจ ใช่ครับผมก็ไม่ตั้งใจเมื่อกี้มันได้ไงกูไม่รู้ กูทำได้ไงวะ <laughs> คุณจะปวดถามว่ากูทำได้ไงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เจ็บไปแล้วโอ้โหสองเครื่อง เยดโด อะไรกันคะเนี่ย มาโถวางมั่วไปหนึ่งดอกเผื่อได้เผื่อติด เผื่อติดได้เผื่อได้ติด อืมอืม เอาดิ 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 แล้วก็เจ็บๆไปหาเยอะๆเลยอ้าวอ้าวอะไร เป็นไรลูกเป็นไร ลูกเป็นไรจ๊ะ มาดิทหาร หนึ่งดอกไปล้มๆไปแต่ละองค์ เดี๋ยวลงก็เจ็บๆไปจ้ะ ไปไหนแล้วบอลเล่กู อ๋อแล้วบอลเล่กูอยู่ไหนอ๋อ ไม่ต้องบอลเล่แล้วเอาบอลมาเล่นี่แหละ อืมเจอสเต็ปจุก ไม่โดน นี่บอลเล่ไปไหนวะ บอลเล่หายไปไหนนะคนแปลกๆ บอลเล่ก็หายไปไหน เอาโดนเฉยหนึ่ง อะไรกัน อยากโดนสักแผลเลยจ๊ะไงจ๊ะลูก อืม อืม สักบาทไป อ๋ออยู่แถวนี้หรือเปล่า ช่วยกันไหมช่วยกันไหม อยู่แถวนี้ไหมคิดว่า โอ้ยเดี๋ยว ให้พี่ทหารขึ้นเฟสก่อน มันอยู่ไหนวะ มันเล่อยู่ไหน เอาดิ วัด นักเต้นกูอยู่ไหน เอาดิ ก็รอช่วยอะ มาดิ เอาดิ เอาดิ มึงมาดิ สักว่านะหมอจะปั่นไวขนาดไหนอะคิดว่าหมอปั่นไวขนาดนั้นหรือเปล่าไปไหนละ โห เดี๋ยววางตัวนี้ก่อนไม่รีบ หมอน่าจะมาปั่น ใช่กูว่าละ เรียบร้อยมึง เรียบร้อยกูว่าแล้วคนอย่างมึงต้องมาปั่น ข้ารู้ข้าเห็น แต่ข้าไม่ใช่ผู้บุกบาน มึงเอาดิบอลเล่อะ กูรู้ว่าเจ้าต้องมาปั่นเจ้าหมอ ต้องพันกันสักบาทแล้วตัวนี้ มาตัวนี้อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เจอแล้วหนึ่ง อ้าวยอม <laughs> ยอมเฉย What the hell อยู่ดีก็มีคนยอมทุกคนอะไรกันเนี่ย นี่ผมเล่นแรงไปหรือเปล่า แต่ช็อตบอลเล่ช็อตที่พลิกเกมเรานั้นคนนะคือเราตีหนึ่งดอกใช่ไหมแล้วบอลเล่ไปติดกับดักเฉยยังเอาอ่ะ <laughs> บอกให้ช็อตเนี้ย โอ้จบไปแล้วเกมนี้ goodbye